สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวให้ชมนะครับ จะเป็น Honda Jazz GK นะครับ เซ็ทเทอร์โบนะครับ เราจะพามาดูว่า จะเซ็ทเทอร์โบเนี่ย รถเราต้องมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็งบประมาณคร่าวๆเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ ส่วนแรกนะครับก็จะเป็นเทอร์โบนะครับ เทอร์โบของผมจะใช้เป็น F ห้าสิบห้า นะครับ แต่ไซส์ทั่วไปที่ แนะนำก็จะเป็นพวก TD ศูนย์สี่ นะครับของ Volvo หรือว่า Subaru นะครับ ขนาดก็ประมาณ ยอดใบประมาณ สี่สิบสี่ มิลนะครับ ส่วน เอฟ ห้า ก็จะอยู่ประมาณ สี่สิบแปด มิลนะครับ ต่อมานะครับก็ออกจากเทอร์โบก็จะเป็นโครงหลังนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นโครงหลังเบอร์ สามสิบ นะครับ เป็นโครงเบนซินนะครับ แต่ถ้าอยากได้รอบ boost ติดไวหน่อยก็ใช้เป็นโครง ดี แม็ก สามพัน นะครับ สักเบอร์ สิบสอง ได้นะครับ ก็จะมีสาย น้ำมันเลี้ยงเกนเทอร์โบนะครับเนี่ยหนึ่งเส้น ต่อมานะครับ header นะครับ อันนี้ผมใช้เป็น header ของบางมด เรซซิ่งนะครับ ก็จะออกจาก port ไอเสียนะครับ ตรงนี้มาเข้าที่ ตัวเทอร์โบนะครับ แล้วก็จะมีท่อไอเสียออกจาก ผมใช้คำไม่ถูก น่าจะเป็นตัวเทอร์โบ ออกไปทางต่อกับท่อนกลางนะครับรถ ท่อนนี้นะครับ ต่อไป ตัวนี้ก็จะเป็น wastegate นะครับ ใช้คายแรงดัน ไอเสียนะครับ ส่วนเกินนะครับ เป็นตัวคุม boost นะครับ อันนี้ก็กรองอากาศนะครับ แนะนำว่า รถใช้งานผมว่าใส่ไว้ดีกว่านะครับกันพวกฝุ่นพวกเศษหินเศษดิน เข้าไปในเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นการถนอมเครื่องยนต์ยิ่งขึ้นนะครับ ออกจากเทอร์โบนะครับ ก็จะมีพวกท่อยางนะครับ ต่อกับท่ออินเตอร์นะครับ เป็น มีเนียมนะครับ ตัวนี้เป็นแบบงานดัดนะครับ ท่ออินเตอร์นะครับ ก็จะขึ้นมาทาง ใต้ไฟหน้านะครับ ตัวนี้ผมจะ ผมเอาตัวถัง ฉีดน้ำฝนออกนะครับ ชิดกระจกออก ก็เลยขึ้นฝั่งนี้ได้นะครับ ปกติ ปกติคอดีของรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ทางนี้นะครับ จะขึ้นฝั่งนี้ อ่า ก็จะมีต่อมาเป็นลิ้นสายนะครับ เจ็ดสิบมิลนะครับ เป็นลิ้นพวก B Series นะครับ อันนี้ก็เป็นสายคันเร่งและคลังทองนะครับ ลิ้นทำไมถ้าถามว่าทำไมใช้ลิ้นสายนะครับผมต้องการ อัตราเร่งตอบสนองที่เร็ว ดิบเถื่อนแต่ถ้าคนเพื่อนๆใช้เป็นลิ้นไฟฟ้านะครับก็จะเป็นสไตล์นุ่มนวลนะครับ นุ่มนวล smooth smooth ขับง่ายนะครับ อันนี้ส่วนนี้เป็นคอยดีนะครับเป็นคอยดีสร้างของอ่าบางมันบางมดเลสซิ่งกันนะครับ แต่ถ้าคอยดีอ่าเดิมก็จะอยู่ทรงด้านบนนะครับจะออกทางนี้ ท่ออินเตอร์ก็จะอ้อม ออกด้านล่างนะครับมาส่งตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นรางหัวฉีดนะครับบางมดเลสซิ่งเหมือนกันนะครับ หัวฉีดขนาดห้าร้อยห้าสิบซีซีนะครับคันนี้ไม่ได้ใช้ boost เยอะนะครับใช้แค่ขับสนุกปกติ อันนี้ก็จะเป็นพวกสายถักนะครับต่อมา Regulate นะครับผมใช้เป็นของ Work นะครับ พวกระบบน้ำมันนะแนะนำว่าใช้ของดีๆนะครับอย่าอย่า อย่าเสี่ยงกับตัวพันหนึ่งสองพันระวังครับ มี Regulate มีถัง A นะครับ พวกสายน้ำมันนะครับของเดิมมาจะค่อนข้างเล็กนะครับแนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นสายถักเส้นใหญ่จะดีกว่านะครับ อันนี้ก็ออกจาก ถังตัวถัง เข้าที่ถัง A ก่อนนะครับแล้วก็มาผ่านตัว Regulate คุมแรงดันนะครับ แล้วก็ถึงจะ ถึงส่งออกไปทาง รางหัวฉีดนะครับ แรงดันนะครับคันนี้ใช้อยู่ประมาณ สามจุดแปด บาร์นะครับไม่ได้ใช้เยอะนะครับ เน้น คงที่พอละ ครับผมส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นหม้อน้ำนะครับแนะนำว่ารถเทอร์โบเนี่ยควรจะมีหม้อน้ำ สองช่องใหญ่นะครับเพราะว่า ความร้อนมันค่อนข้างสูงนะครับพวกนี้ มีไว้จะโอเคกว่า อันนี้หม้อน้ำผมใช้เป็นของอ่าไบรอนนะครับ เป็นสองชั้นนะครับ แล้วก็โครงพัดลมเนี่ยผมสร้างขึ้นมาอ่าสร้างใหม่นะครับตัวนี้เป็นโครงสร้าง ต่อกับพัดลมสี่สายสองตัวนะครับ ต้องการเย็นๆนะครับ ไส้ในนะครับตัวนี้ผมจะใช้เป็น ลูกเดิมนะครับมีก้าน อ่า แล้วก็มีพวก แคมสปริงวาลพวกนี้นะครับ ส่วนระบบชุดคลัตช์นะครับผมจะใช้เป็นคลัตช์ของ อ่า บี เค นะครับของ อาเจก นะครับ แล้วก็จะมีปั๊มคัตซิ่งหนึ่งตัวนะครับนี้ ฟิลขับสนุกนะครับรถบ้านไม่แข็งนะครับ ขับชิวๆ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในรถก่อนนะครับ ในรถเป็นเน้นคลีนๆนะครับ ก็จะมีที่ต้องใช้ก็คือวัดบูทนะครับ ไว้ดูแรงดันนะครับ ว่าบูทร่วงหรือเปล่า หรือว่าบูทไหลบูทเกินเนี่ย เราต้องมีนะครับ แต่ท่านใดที่งบถึงนะครับ ก็แนะนำ ใช้ปรับบูทไฟฟ้านะครับ Get It Perfect ได้นะครับ ก็เริ่มต้นประมาณหมื่นนิดๆนะครับ ในส่วนของท่อไอเสียนะครับผมจะใช้เป็น ท่อขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับ เดินยาวตั้งแต่ header จนถึงปลายท่อนะครับ ปลายท่อก็แล้วแต่ว่าเราอยากได้ ของแบรนด์ไหนนะครับ อันนี้ไม่ไม่มี fix ไม่มีตายตัวนะครับ ว่าแบรนด์นั้นแบรนด์นี้ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับตัวนี้ ส่วนประกอบอื่นๆก็จะมีพวก แท่นเครื่องนะครับ ก็จะเป็น แท่นเครื่องซิ่งนะครับ ทั้งสามตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเลือก ความแข็งได้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแบบหล่อ หล่อขึ้นรูปนี่จะแข็งมากสะท้านทั้งในรถ อันนี้ปรับ อันนี้ให้ผมให้ร้านเขาเลือก เกรดที่มันไม่ต้องแข็งมาก ผมอยาก ใช้งานสบายๆ ต่อมานะครับก็จะเป็นกล่อง กล่องควบคุมนะครับ กล่อง อี ซี ยู นะครับ ผมจะใช้เป็นแบรนด์ของอ่า Realtek Standalone นะครับ ตัวนี้เป็นตัว stand ตัวที่ ท็อปสุดแล้วนะครับ ของแบรนด์นี้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องราคานะครับ ว่ามันต้องเท่าไหร่ยังไง อันนี้ผมจะบอกให้ราคาคร่าวๆนะครับเทอร์โบนี่อยู่ที่เราหานะครับ ถ้าเป็น ที ดี ศูนย์ สี่ ก็เริ่มต้นประมาณ สามพัน สี่พัน นะครับ จนถึงหลักหมื่นนะครับ แล้วแต่ตัวนะครับ ที ดี ศูนย์ สี่ มีประมาณ สี่ถึงห้า gen นะครับ ลองลองเลือกดูว่าชอบ gen ไหน แต่ผมเลือกเป็นเทอร์โบใหม่ เอฟ ห้า แต่เป็นของอ่า เอส เค เอส นะครับ หรือว่าที่เรียกกันก็สีโกศักนะครับ ส่วน ผ้าพันท่อนะครับ ผมใช้เป็นเกรดปกตินะครับ ม้วนหนึ่งก็ร้อยกว่าบาท สองม้วน แล้วก็เนี่ยนะครับ ก็ ถุงคลุมเทอร์โบนะครับ ผมสั่งมาประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะครับ พวกนี้ช่วยได้นะครับ ในเรื่องของความร้อนภายในห้องเครื่องเครื่องยนต์เนี่ย ไม่ให้มันกระจาย ให้มันอยู่ภายในถุงนะครับ อ่า Regulate Work นะครับ ตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ของแท้นะครับ สามารถสั่งได้ที่เพจเขาเลยนะครับ ถัง A นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ พวกสาย น้ำมันนี่ก็ตกเมตรละ ไม่กี่สิบบาทนะครับ ลอง สั่งไปได้นะครับ ต่อมานะครับ คอไอดีนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ เนี่ย สั่งมา แล้วก็จะมาแก้ตรงนี้นิดนึง ให้องศามันลงพอดีใต้ไฟนะครับเนี่ย ลิ้นตัวนี้เป็นลิ้น ซี เอ็น ซี ปกตินะครับ ประมาณ สามพันห้าร้อย ครับ สายคันเร่งก็ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ เป็นระฆังทองนะครับ ลื่นๆ อ่า ล้างหัวฉีดนะครับ BRD บวกสายนะครับ ประมาณ สี่พัน บาทนะครับ หัวฉีดนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ ซีซี ตัวนี้ครับ ประมาณ อ่า สามพันห้าร้อย ครับ อ่า ต่อมาดูอะไรดี อ่า ท่อกรองครับตัวเนี้ย ท่อกรองกับกรองเนี่ย หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้ผมสั่งก็สั่งพวก Shopee Lazada มา หนึ่งพัน บาท อันนี้ก็ประมาณ หกร้อย นะครับ ชุดนี้ ชุดท่อ แต่เป็นงานควันนะครับตัวนี้ นี่ก็เวทเกตนะครับ ตัวนี้ก็งานทั่วไปนะครับ ราคาอยู่ที่ สามพัน กว่าบาทครับ ไม่ได้ใช้อะไรแพงเวอร์บางอลังการ ส่วนคันนี้นะครับ ไม่มี ไม่ได้ใช้โบออฟวาลนะครับ จะใช้ส่วนใบโดยตรงเลย ค่าติดตั้งเทอร์โบนะครับ คันนี้อยู่ ประมาณ สี่พัน บาทนะครับ ค่าติดตั้งเทอร์โบ แล้วก็เดินระบบสายต่างๆของเขานะครับ ส่วนท่อไอเสียนะครับ ตัวนี้เป็น เป็น อ่า header ของบางมดนะครับ ผมสั่งมา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนชุดท่อไอเสียหลังที่ออกจากเทอร์โบไปเนี่ย ผมให้ที่ร้าน อ่า จัดการให้หมดเลย ทั้งชุดอยู่ ห้าพัน บาทครับ ตั้งแต่ อ่า head จนถึงปลาย อ่า อันนี้ก็เป็นถังพักน้ำนะครับ เพราะว่าเราใช้เป็นมีเนียมนะครับ ถังเดิมมันจะอยู่ตรง ตรง ตรงกลางนะครับ มันใส่ไม่ได้ แล้วก็ต้องถอดออก แล้วก็ย้ายตำแหน่งมาที่ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ ก็พวกเป็นพวกอินเตอร์นะครับ แล้วก็ท่ออินเตอร์นะครับ ท่ออินเตอร์เนี่ยทางร้านคิด มาประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็คือมีอินเตอร์ แล้วก็มี อ่า ท่อยางนะครับ แล้วก็เป็นท่ออินเตอร์งานดัดทรายนะครับ ตัวนี้ ชุดคลัตช์นะครับของ BK นะครับ ผมใช้เป็นตัว อ่า จาน โอ เอส นะครับ หวีสองชั้นนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ปั๊มติ๊กก็จะเป็นปั๊มนิโม่นะครับ ปกติก็หาได้ทั่วไปเลย ก็ ชุดหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้รวมพัดลมรวมอะไรก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพื่อนๆก็ลองบวกแล้วนะครับ ส่วนกล่องนะครับ กล่อง standalone นะครับ ของใหม่จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รวมค่า ไวริ่งแล้วก็จูนนะครับ เกจวัดบูทนะครับ อันนี้ผมสั่งมือสองมานะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ อันนี้แปลงเป็นคันเร่งสายนะครับ คันเร่งของเดิมจะเป็นไฟฟ้านะครับ ก็ต้อง อ่าซื้อขาคันเร่งมาแปลงนิดนึงนะครับ จะเป็น สายแล้วนะครับตัวนี้ นอกนั้นก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ มีปั๊มติ๊ก มีระบบน้ำมัน ถัง A เทอร์โบ อ๋อ ก้าน ในส่วนของตัวในตัวในเครื่องยนต์นะครับ ก้านในสั่งมา หมื่นสี่พัน บาทนะครับ เป็นก้านของแบรนด์ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ลูกสูบใช้ลูกสูบเดิมนะครับ มีบล็อกการ์ดด้านในก็บล็อกการ์ด สองพัน กว่าบาทนะครับ สปริงวาล์วประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ผมสั่งมา มีแคมตัวหนึ่งครับ แคม จี อี กระเดื่อง จี อี นะครับ ตัวนี้ ส่วนแท่นเครื่องนะครับ นี่ผมส่งไปสับมานะครับ อยู่ที่ หกพัน บาทนะครับ ทั้งสามตัวเลย อ่า จะเป็น จะเป็นใช้ของเดิมทำสองตัวนะครับ แต่ว่าตัวด้านล่าง จะเป็น งานสร้างนะครับ สร้างทั้งชิ้นเลย น่าจะไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นรีวิวแบบบ้านๆนะครับ ท่านใด สงสัยตรงไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ อันไหนรู้ผมก็ตอบได้หมดครับ อันไหนไม่รู้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ ครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ